ครับ ใช่นะ
เอาล็อก ส้ม ส้ม ส้มในท่าตาส้ม นี่ยืนท่าข้างหน้านู่นล็อกส้ม
ช่วยมึงเลยจะมองจากอ่ะ
ส้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ล็อกได้ขนาดนี้
แล้วก็มองหน้ามึงเลยมาหันหน้ารับเพื่อไงเลย
ส้ม
อืม
ส้ม
เราไปไหนล่ะ มาจากตรงไหนล่ะ
มาที่บ้าน
เออ มาจากไปทางนี้อะ
เออ
อืม
ไปเต้นตีไปเลยเออ
เออ
อย่างเฮ้ยเลย
นั่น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 เดี๋ยวมองตื้อนั่นนะย่านดิ
วัน วันดีพลาย เดี๋ยวทายงา
ยิบเจ๊เรื่องสิ เด็กมองให้มันเคยดินั่นนั่นนั่นเด็กหวานก็ไปดู
<laughs>
อันคนละตัว
ส้ม
โสมนะ <laughs> อืม มีต้องผ่าขึ้นนะเหรอเออนั้นเลย
นะ
โอ้ก็เดี๋ยวผ่านเหมือนเดิมให้มันละไปอ่ะ
มันละต้องพา
เออก็ไม้ก็ละ
เอาเดือดส้ม
เหนื่อย
ส้ม
มันเหนื่อยแน่
ส้ม
นี่ตีสาวแล้วนะ
โอ้โห ครับ เดี๋ยวก็พากลับเลย
ฮะ
เดี๋ยวก็พากลับเนี่ย
ว่าก็มัน
เออ
ก็มาละก็
นี่คลอง
นอนเนี่ยนะ ไป อ๋อท้ายทาเดินนี่
ครับ
อ๋อแต่ป้าสวนอย่างนี้นะ
ครับนี่ปลาส่วน
ไป นี่ตัวเอาตรง ทอนเขา
ใช่ นี่ก่อนถึงทุ่งมะพร้าวครับ
ไอ้สิ่งทอนเขา
ใช่
ตามประวัติศาสตร์เลยแล้วเนี่ย
ครับ นี่เราก็เดิน ตามไม่พลายไปครับ หลวงสง ที่ ผ่านทุ่งนาทุ่งมะพร้าว บรรยากาศดีครับ
ว่ากูร่วมมันมั่งเลยวะไปเลย เดิน เอา นะเดี๋ยวอะไรขึ้นเฮ้ย
นี่วัดทุ่งมะพร้าวครับ
อ๋อนี่ก็ต้องรู้ภาพขึ้นรู้จริงนี่
ครับ นี่วัดทุ่งมะพร้าว
มีคนดูเยอะนั่นน่ะ
ครับ
ว่ามันรู้มีคนรับมีคนดูแล้วเขาหน้าท้อ
ครับ
มีแค่ปลายนะ
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
เอานะ
เอา
ครับนี่ก็ถึงวัดทุ่งมะพร้าวแล้ว ครับ นี่เหมือนชอบนะก็กลวยนะ
ชอบเลย
อืม
กินได้ทั้งวัน
กินได้ทั้งวันเลยนะ ก็จะอิ่มนี่ก็ชายเยอะเหรอ
บ่นอน ถึงว่ามันจะยึด เดินแต่ยึดยืนโยกก็ไม่เกินสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมง
อืม
นับมันกินแบบนี้
กินเรื่อย
กินเยอะกินอ๋อมีข้างกินป้าอ้อมตู้ตะกันตัวชา
ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องตัดให้มันทุกวันไหมแบบนี้
นานๆนะกินทั้ง
อ่า
ถ้าตายกินเข้าไป มันอยู่คลาดปากรวยด้วยถ้าว่ามันลุดมันคาดมาก็มัน อยู่ในสวนแหละกินในสวนนอนในสวนแหละ
ครับครับ ครับ
นี่มีเยอะนี่มันกินได้ดีดีแต่ถ้าว่าข้าวสวนมันจะพันนี้เขาไม่กินเนี่ย
อ๋อเป็นยังไงล่ะ
เรียบกลางเลยเอาง่าเสียบแล้วก็ดึกขึ้นสูงแล้วก็กินแต่ซ้ายในซ้ายในไม่
อ๋อ
ตะโคมืออ่ะ
ครับ
กินหัวใจอย่างเดียว ลูนไปนั้นอ่ะ
อืม
กองไม่เอามาเอาแค่ต้น
อืม
สองต้นเราไปก่อนนู้นแล้วแหละ
ครับ
แต่ว่ามันลุกมันไรมาแบบนั้นนะ
ครับ
มันกินอิ่มมันนอนในนั้นแหละไปบ้านมานะ มาก็ตีมาแล้วนะ
เออจ้า
รู้อ่ะ
ครับนี่ก็ มาถึงบ้านหลวงสงหรือว่าเป็นที่พักของแก ก็ตกเย็นพอดีครับ แกไปลามช้างอยู่ บ้านเราเรียกโรงนะลุงนะ นี่ก็เก็บจาก เอาจากข้างบ้านนะนะ
โน่นะ เมืองไทยก็ไม่ได้นะ
เขาเรียกมันสับปะรังป่ะ
แต่ทำรังของย่างไอ้นึกทำรังทำสับปะรด
เออ
ทำแป้งนะ
อ๋อ แบบนี้นี่คือ
นี่มันทำโรงของแหละ
เอ๊ะ น่า ใช่
นี่กินเนี่ยพอแล้วก็เนื้อมันทำแป้งมันเอง
แต่นี้ก็น่าจะทำได้นะ
ทำได้สู้นู้นไม่ได้มั้ย
อืม นี่ก็
แต่ว่าหนูพามาจี้กินไม่ได้นะ อันนี้กินไม่กินข้าวเลย
มัน
อิ่
มันกว่านะน้องนะ
ม
มันด้วยนะ มึงก็ไปทำแป้งนะผมว่า
นูพนูไอ้นี่มันก็ไปทำได้ มันทำแป้งเนอะเขาว่าทำพงอยู่รถขึ้นมาเองมันทำลังอ่ะ
อ๋อ
แต่นี่พาไปทำได้แต่ว่ามันไม่เหมือนกันมันนะ
ครับ
เน่ารู้สึกเน่า ดาวมันนอนตื้นเทียงมาก
อะไรมั้งเหรอในเนี้ยครับ
อันนี้อ่ะ นี่แหละนี่มาพนินเพเนี่ยที่ว่าตายรักเป็นมื่นกว่าต้นนะ
ครับ
มาดูนี่ไปอ่ะ
เออ
อย่าดูว่ามันน่าเสียใจไงนี่ดูนี่มาประเดี๋ยวนี้
ครับ
นี่ก็หาคนมาคนเองนะ
อืม
ไม่ได้ดีกว่าหาคนอ่ะที่คนหรอกว่าเองอ่ะ
กลายไปเป็นหมื่นเลยนะเป็นหมื่นต้น
ตายซึ่งกับเราคนนี้อ่ะ
ครับ
ตอนที่แห้งเลยอ่ะ
แต่นี้
นี่เอามาดูนี่ลุงเดียวเพื่อ
แต่นี้กับลูกบุ๊กไว้ด้วย
โอ้บกเนี่ย ตอนนี้ไปที่นู้นทั้งหมด ที่บ้านมา
อืม ครับ
นี่ก็ยาวไปนู้นแหละ หาร้านไม่ยุ่งมาสาวบุกอ่ะ
ลูกบุ๊กว่าห้ารายได้นะ
ตามนี้ด้านนี้ก็หมด
ครับ
นี่มาโผ
อืม
เป็นมือมาต้นเนี่ย นี่ถือว่าเอาเครื่องที่แปลงมาลงตีน้ำแบบนี้เลย
ครับ
นี่ตรงนี้ยาวไปนู้นแหละมาพันมาแต่ที่ห้างไอ้สามีพัน บ้าน
นี่ลามฉางไว้ไหนล่ะ
หนูอยู่นู้น
เขาอยู่โน้น
เดี๋ยวไปออก ตอนที่หน้าโลมรอบมาสวนนะก่อนนี่ใจ่กลางอ่ะอยู่คือกลางอ่ะ
โอ้ใช ครับ
นี่เราก้าวไปทำสวนไง โอ้ห้าทีนี้ไม่ได้เป็นนี้เลย
ใช่ใช่
ก็ไปสายไปฟ้าก็หน้าแล้วก็
ใช่ใช่
ทำหน้าได้ คน ชอบทำหน้าทำงานได้ทำสวนก็ทำสวนอยู่กลางใจกลางก็
ครับมัน เราอยู่รอบเลย
ที่เราจะนี่ถึงป่าหมูแล้ว
ใช่ใช่ รอบเราไปถึงชาละมุ
เดี๋ยวมาหน่อยเราก็ไม่รู้ ตั้งแต่ส่วนยาวส่วนยางไหนแนวนั่นน่ะไปกับหมูแล้วนี่ก็เข้าไปนู้นแล้ว
ครับ
ส่วนยางที่หนองลมกี้อยู่บนนี่
ครับ
ยางหลายพันนะ
นี่หมายล่วงลาวเอ๊ะ
นั่นมาแก้นั่นน่ะ
อืม
แก้น่ะนี่ความช่วยดูตอน
ใช่นี่หมายอะไรล่ะ
ดูตัวตรงนู้นมือนี่เจ๊ไปโถนี่
อ๋อ
โอ้แก้แน่นอนนะเนี่ย
เคยเห็นอะไรแล้วเหรอ
นี่เก็บมาว่านะว่าทำลักขึ้นเลยอยู่นู้นมาแก้นกู
ครับครับ
มาทำเจ้าโอ้ย
โอ้เนี่ยเนี่ยทีนอ สาดีล่วงคุดวาย ก็ว่า จับลาบร้อย
เดี๋ยวร้อยพอผัด
อ๋อคือที่แบงให้น้องที่แบงให้
แบงให้ไทยแบงให้ไทยก็
อ๋อ
แบงให้ไทยตั้งถึงนี้ต้นมันลายนี่ก็ตัดตรงมันนู่นในนาเลยออกให้มัน
กี่กะละแบงให้น้องเหรอ
สองคนนี้อยู่ลัก ที่สิบไปกล้าไม่อยู่มา
40 เอกะก็เกือบรอยไทยรอยร้าย ถึงนะ รอยร้าย
แต่ว่าให้มาเป็นกรรมสิทธิ์อะ
ใช่ให้น้องคนไหน
ให้ไทย
ให้
ให้ไทย
ไทย
ชาติ
ที่ไทยที่เลี้ยงควาย ผู้หญิง
ที่หน้าที่ไรติดด้วยจันนี้ไปโน่
นี่มะม่วงที่มาพานด้วยเหรอมะม่วงหรือรอบ้านเรานะ
นั่นเราไม่เห็นผ่านนะ นี่อายุ20 กว่าปีนะผ่านนะ
นี่ก็ประมาณ40 เอกะ
ไม่เยอะมากเนี่ย
เอเคอร์ 50
คนในไทยนี่40 ไป9มีแต่ยังค่อย ชาตินี่ล่ะ
ใช่ใช่ใช่
คอยชาตินั่นก็30 ไป9มีผู้ไทยรับ40 ไป9นู้น
โอ้เกือบร้อยเอกะ ร้อยเอกะก็
ว่าที่แบ่งให้มันนะเรื่องนั้นก็เป็นข้อรองไปละ
ประมาณ ครับ
นี่ถือว่าเราทำเป็นในกรรมมาตั้งพอเราเชื่อแล้วว่าที่แบ่งให้น้องแล้วประมาณก็ไม่เชื่อเราวันนั้นเลย
ครับ
แต่เราทำในกรรมมันอยู่ใครมันคุมดูแลเขาเราไป
ที่เลี้ยงช้างร่วมมันต้องมีเยอะแล้วก็
โอ้เราไม่เยอะเลย
ใช่
คิดทางรัฐบาลต้องไปดูรัฐบาลให้เราฟรีๆตรงไหนก็ได้คุณ300 กา
ใช่
เราได้ครอบครองทางที่ดินได้ครอบครองได้ทางไม้ได้ทุกอย่างอ่ะ
ใช่
คุณ300 กาส่วนตัวเราอ่ะ
ครับ นี่
แต่ว่าถือกับเราเนี่ย นี่พวกขี้ควายของนู้นนี่ขี้ควายเหนียวเขาน่ะ
นี่ โอ้
ลูกยาลูกผุดนะ
เออโปรไฟล์ตอนนี้กี่ตัวแล้วเหรอ
ควายลูกประมาณก็70เลย
70ตัวได้ไหม80 70นี่ขอผักบุ้ง เอาฉายขี้ควายให้เป็นประโยชน์
นี่ก็ได้เป็นน้าอยู่ลูกบุกเนี้ย เดี๋ยวนี่ที่ทำโทษทำวันนี้ นี่ต่อจากนี้ไปนู้นคุณคอปีนี้
ครับ
เนี่ย
โอ้นี่ขี้ควายทางนั้นโค
อีควายเป็นลูกตัวเขาก็
เหมือนกับว่าคอควายก็ลุงก็เอาขี้ควายนี้เป็นประโยชน์
แบบว่าเนี่ยเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยเกษตรเลยเราเอาของเราเนี่ยเนื้อเต้ายำเต้านี่แหละ
ครับ
นั่นที่เราใช้ได้ปี2 ครั้ง 3 ครั้งอ่ะ
ใช่
เราโกยปียังไม่ได้โกยเลยซ้ำเราซี่เราก็ซอบกระซิงอ่ะ
โอ้ขี้ควายนี่เนาะ
ปีควายน่ะนั่นเราใช้เดินทีอ่ะ
นี่ควายก็เลือกประมาณ80 70ตัว
ตีว่า70
ใช่
เดี๋ยวผักบุ้งพัด
ครับ เออธรรมชาติเลยสุดยอดแล้วเหรอ
ตกเป็นผักบุ้ง ฮะ
โอ้ผักบุ้งนี่สุดยอดเลย
นี่ถือว่าเราสร้างทั่วเราจะนี้ไปบ้านเนาะใช่ไหมถือว่าสร้างทั่วตั้งห้าเลี้ยงนาตั้งห้า
ใช่
นั่นนะว่าคนคนเดียวครอบครัวเดียวมันก็อยู่ได้ใช่ไหมมันเดือดร้อนแล้วว่า
จริง จริงนะประพาแล้ว
พ้นชีวิตนี้ไอ้รอบโนที่มีลักร้อยลักพันไอ้การนี่ยังไม่พูดที่
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าตรงนี้นะ
ไม่ไหวแล้วเอ้ยก่อนที่ล่วงกับมีระดับพันเอเคอร์พันเอกะนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆเลย เลยช้างเอ้ยต้องภาระ เรื่องมีควาย
นั่นนะเราก็ได้ว่า
ควายนี่ให้ ชาวไทยก็ดูแล เขา
จ้างลูกจ้างเพลแล้วจะแบ่งให้คน10
อ๋อ
ตัว 10 ตัวหมดเอาออกหมดเลยแหละ เอาออกหมดทุกคนมาก้อนควายมีเสียโดยก็
ใช่ใช่ใช่มันก็เสียรอย ตัวเนาะ
แบ่งให้ มันลักครั้งลักคราวตอนนี้ที่นี่ก็ไม่ข้องกลางของแม่แต่ค่อยไทยสองคนนั่นแหละ
ครับแล้วนี่ปลูกอะไรแล้วเหรอ
นี่ก็ลูกยา
เออยาสูบ
ลูกพริก
นี่พริกก็ยาสูบนะ
ยาสูบยา แป้ง
เออใช่ยาแปะยาสูบคอควงคอควายนี่ชอบ พี่ควายก็ น้องนี่เรียกน้องอะไรนะ
น้องตามเมือง
อ๋อ นี่น้องต่อมือ
นู่นนกก็นั่นกำลังบินตัว
เป็ดเนาะ
นั่นมองให้ยังดีนะเป็ดนะ
ใช่ครับ
ถ้านอกนี้แล้ว จะปล่อยปลาเลี้ยงปลาสักกี่พันล้านล่ะ
อืมครับ
ใช่ไหม ปิดด้านเดียว
ครับเฉพาะน้องเดียวนี่ก็โอ้
ถ้าน้องเดียวนะเลี้ยงประเทศไทยรอดนะมันก็ว่า
อ่า
ไปได้เจอพิจารณาว่าไง
ครับครับครับ นอนดูนกเป็ด
บอกให้ยังดีจ้ะ
ครับ
แบบนี้ส่งรูปส่งภาพไปเขียนโอ้จบนะ อย่างเป็นธรรมชาติทุกที่แล้วก็
คืนนี้ก็
นี่ก็หน้าเราเนี่ย
ใช่ใช่นะ
นี่ก็ดูกว้างฟ้ากันนี่นี่จะนี่ไปนู้แล้วนั่นเรียบหน้าคอด้านนี้นะพี่อะ
จอย ไปถึงนู้นแล้ว
ไปข้ามจะ10 เกียนไม่จ้าท้าทางนี้
จอย
20 30 เกียนทำมาเต็มอ่ะ
ครับ
มันไล่แห้งมันทำไม่ทันนะทรัพย์สินมันเกินคนแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ครับครับครับ นี่เกาะควายเนี่ย
ว่า
นี่ควายที่โค้งหนึ่ง
ว่าเรานั่นแหละ
เออ
นี่ตัวทำไม่ทำที่คอปักบุก
อ๋อที่เลี้ยงผักบุ้งนะเกาะไม้ นี่ก็จูได้กี่ตัว70 80นะตอนนี้ก็
ตอนนี้ได้เป็นรอยว่าเราอัดไปนะ
เออ ได้ขี้ได้อะไรเหมือนนะ เรื่องยารูปประวัตินะได้มา กี่ปีแล้วเด้อได้มา
ได้มา เราจำปีไม่ได้นะแต่ว่าประมาณ20
ฮะ
ปี18 ปี19 ปี ปีก็20 ปีกันนะ
ตั้งแต่ล่วงอย่าง
ตั้งแต่เราอายุ17นะตอนนี้เราอายุ47เลยแล้วก็
เออใช่ นี่เขามาแอบมันมาปักเรา
จุดมันที่ได้ทั้งหมด36 ตัว
ตอนนั้นนะเนาะ อืม
ช้างพลาย3 ตัวก็ได้เราเพื่อช้างพลาย
เออ
หุ่นส่วนของเราว่าหุ่นส่วนของเรา16 ตัวทั้งหมดละ
ตอนนั้นนะเนาะ
นอกนั้นก็ไปว่าให้พวกคนงานให้หุ่นนู้นหุ่นนี้นั่นแหละ
ครับ
เสียป่าส่งป่าซี่มั้งให้ข้าวคนงานมั้ง
เคาะ เคาะที่ไหนแล้วตอนนั้น
พอป้องเชื่อ
ตอนนั้นป้องเชื่อ
มาได้มันนั่นความสู้ความตัว5 ฟุต 2 นิ้ว5 เป 2 นิ้วนั่นแหละ
ครับ อืม
อย่างนี้ก็ให้ทาง
ตอนนี้กี่ปีแล้วนะ
ตอนนี้9 ปี 2 นิ้ว
อืมครับ
งาใหญ่ งาความใหญ่เห็นเจ้าหน้าที่เขาวัดมันว่า12 นิ้วหรอ
เออ อืม
นี่ความยาวของงาว่ากว่าเนี่ย
เออ
ฟังจะพวกเขาแหละ
อืม ตอนนี้อายุมันก็ถือว่าอย่างเป็นหนุ่มอยู่นะ
อยู่ละดาน้มนะอยู่ลัก30 ถึง 32อ่ะ
อืมครับ
ทางกรมบ้านมาทางกรมศุสัตว์นะมันนั้นนะก็มันมีเฟมบอแล้วก็
ครับครับ
ปีนั้นไปทำประมาณมันจะช้างทัวสิงคอนแบบว่าน่ะทุนมานะที่ทำนะช้างตะมดแต่ว่าหนักการเมืองไอ้พวก เมืองไทยนี่มันข้ามซ้ำรู้ ว่าทางมดอะถูกโคถูกเจ้าไปมี300กว่าอย่างอะ
ตัวนั้นนะ
แต่มันเลือดตัวสุดท้ายเพื่อนอะ
ครับ
แต่เราได้เรารักนั้นแบบนั้นนะ
ใช่ตัวนี้กับตัวสุดท้ายแล้วครับ ของสิงคอนแหละ
ตอนนี้ใส่ใจคอมนะดูว่าพระ พุทธแล้วกัน
ใช่ใช่
ถ้าคุณงามความดีมันโอ้เราสร้างงานสะพานนี่วัดนี่โรงเรียนนี่ทั่วอำเภอแล้ว
ใช่ใช่ ตัวอำเภอทำประมดถูกสิ่งทุกอย่าง
นี่เราก็ล้ำไม่ไหวแล้ววันนั้นนะ
ใช่
คนช่วยมือมักไม่มีอะ
ใช่
ตอนนี้ใส่รักเอาไว้รักนั้นไม่ต้องพูดนะ
ใช่ช่วยไม่มีก็ลำบากนะ
คือดูว่าเพื่อนเขาขี่รถยนต์เขาขี่รถแก๊งไอ้เราอย่างขี่ช้าง
ใช่
ตามป้าตามโดนนี่ทีอะ
เราต้องมาต้องมาอยู่ตามป้าตามอะไรต้องมา คอยดูแลมันก็เราก็ลำบาก
นั่นว่าแบบว่าขยับขยายมันอ้อไปแล้วก็ แบบว่าถ้าทำเรื่องตามช่วงก็ทำเรื่องตามช่วงอย่างเดียว่อะ
ใช
เลี้ยงปลาไปมั้งทำช่วงอะไรมั้ง
ใช่ ครับ
คนเรางานได้ย่างนี่แต่ร่างกายมันสมบูรณ์แบบมันดี ไอ้โรคภัยก็โรคภัยที่เวลายามเจ็บยามไข้ก็เรา
ใช่
ที่ไปธุระสำลักสำคัญในบ้านในเมือง สถานที่ไกลๆมัน ต้องห้าคนดูคนเละแล้วก็
ใช่
เห็นต้องว่าเราไปอำเภอตาซีไปเช้ามืดเราบ้านลงตีกลับแล้วทางเย็นต้องพากินน้ำกินท้า
ครับ
คนมีช้างมันต้อง มีที่มาแต่ทางรัฐบาลนะที่เขาให้ทำมาซื้อให้เลยนะ
ครับ
ช้างตัว300เอกา300 อากาตะกิดเป็นรัก500ขึ้นนะมั้ง
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้มีเอกาอยู่35
เดี๋ยว
วาตรงนี้นับพังแล้วก็
ครับ เอ้ยอย่างตอนนี้
โอ้ยแต่เรื่องใจมาหาได้ใจแน่นอน
ตอนนี้เรา
ระและพวกนั้น
อ่าแต่ตอนนี้เราต้อง
เด็กอายุ4 ขวบ 5 ขวบ รุ่นล้านเราลุยดำนะขี้ปล้อมขี้ป้อมจับดูด้านด้วย
ใช่ ได้มันใจดี
แต่ไม่ยุ่งยากใคร
ใช่ แต่นี้เราต้องรายไปไหนอะ
เนี่ยไม่ได้แล้ววันนี้เรื่องเราจงบ้านพากินน้ำเท่านั้น
เออแต่
แต่เดี๋ยวพอตกเย็นกับผ้ามันล้านนี้ละ
นี่ ไปเดี๋ยวเราไปกัน เราก็ต้องเอาไปย้ายมันเนี่ยไปที่ร่ม
ยาภาพว่าที่ล้มที่มีน้ำมีได้ แต่ว่าที่ชาวสวนที่ป่าปาม
ครับ
ได้มีโยนนี่ที่ร่มที่เอา
ครับ
มาเอา มา มาเอา มามามา มาเอา มา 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 มาเอา เอามารอเรือ ดึง ขอเสียเอา มาเอา เอามา มาเอา เอา นี่ต้องเอาต้นกล้วยมาทางพระมาโตละมาโวแล้วแหละ
เออ ไม่ยากมานั่นโรน
มา
ออกมาโรน
มา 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 ใหญ่ อ่ะอ่ะ อ่ะ เอาไปไป เอาต่อเอ๊ะ มา ไปมา เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> ดื้อ
เอ๊ะ นั่นก็เลือกลัวนะ ที่แป้เกี่ยวแป้นั่นก็
ต้องเหยียวก่อน
นะ เอ๊ะ อย่างนั้นพอจะข้องเข้ามาจะเยี่ยวเตะขี้เตะนะมันก็กลัวเขายอมแล้วนะ เอ๊ะ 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 ดื้อดื้อเล็กยา ดื้อเล็กยา
ขี้ฝุ่นเต็มหมดแล้ว
ไป นี่มันนวดอ้อถ้านวดอ้อนะ
เออ
ดูแล้วมันกินกล้วยมั้ง
กินกว้างเลยครับ
เขาก็ได้มาเลยกินมันนะถ้ามาครอบครองที่ดินได้มา
เออใช่
แต่รัฐบาลเขาก็ให้โอกาสเราเต็มที่แล้วก็
มันต้องอนุรักษ์เลยครับมันก็ต้องแบบว่า พื้นที่ที่ต้อง เออไม่ได้เยอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้ก็พาไปที่ลม
เฮ้ย ทาง ต้องตีข้าแล้วก็ ถ้าจะได้ทางมันเลยมันกินเลยว่าไปว่ามันเยอะ
ครับ
ต้องกิน โอ้แบบมันมีโอ้ ท่าน
ใช่
กลางใจกลางนั้นอย่างเดียวต้นไม้มันมีนั่งตอนต้นไม้ต้องคราวต้นผลไม้มันรับไม่ไหว ตอนแรง เลยสร้างสวนในสร้างสวนจริงคนมันป้าอยู่ใกล้เคียงมันดีมานะ
ครับ
พอ พอ
อิ่ม
ไป ไป ลง ลง ไปลงไป ไป